พี่น้องมากินลาบนำกันมื้อนี้ แซ่บๆครับ ครับมาเนี่ยเอาสิสับฟักเอาเด้อครับมื้อนี้ ลาบเลียดซกเล็กครับมื้อนี้ ลาบสับเอาเฮาสิสับมุนๆครับมื้อนี้ เฮ็ดขมๆกินแซ่บๆครับมากินลาบงัวนำกันครับ เมนูลาบคือเก่าเมนูลาบคือเก่าครับมื้อนี้มา กินลาบงัวนำกันครับ ได้เนื้องัวมาครึ่งกิโลครับมื้อนี้ มือสับเอามื้อนี้ครับ หยอดเลือดน้ำตอนสับนะครับสีสันจะได้สวยงามครับ นี่ครับโอ้สีเริ่มงามแล้วครับ ครับแรกๆเป็นเฒ่าแล้วยำแจ่วยำบ่ได้แล้วครับเฮ็ดตอนไง <laughs> แจ่วเริ่มบ่ดีแล้วอายุหลายแล้ว ห้าสิบกว่าแล้วครับ ฟักแรกๆบัดเฮ็ดเมนูฟักครับ ลาบ เลือดครับมากินลาบเลือดนำกันแซ่บๆครับ สับแล้วแล้วก็หั่นเครื่องในให้ครับตับ ตับใส่บัดนี้ ใส่เครื่องในมาหน่อยหนึ่งครับ ครับนี่ขั้นแท่หน้าครับ โอ้ โอ้แม่ง ฝูงบินสูงนี่ก็หลายเว้ย อยากกินน้ำข้นคือกันทำไม โอ้หอมหอมหอมแซ่บแซ่บครับมื้อนี้ นี่ครับ ผักใหม่ๆหอมหอมใส่ครับ นี่ผักหอมผักซี่หอมมื้อนี้ผักซี่ผักหยังอะผัก
หอมปี
หอมเปรย์ครับ นี่หอม หอมเปรย์ผักซี่หอม แซ่บแซ่บครับมื้อนี้ บานนี้ครับมาปรุงบานนี้ครับ อ่ามาปรุงมาปรุง ใส่เลือดครับใส่เลือดซกเล็กครับซกเล็กลาบเลือดครับ เลือด ใส่เพียครับเพียต้มไว้แล้วครับ ใส่เพีย อืมคนเข้ากันก่อนครับ แซ่บๆครับซกเล็กลาบเลือดครับ ครับ แซ่บ อ่ามาเนี่ย ใส่หมกพริก เผ็ดจักหน่อยครับมักเผ็ดครับ หอมหอม พริก ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย อย่าจักหน่อยครับ เอาคั่วหอมหอม อ่าใส่ดีป่ะนะครับใส่ดี
อย่าพึ่งขม
ใส่ดีครับ อ่าคน โอ้ใส่น้ำปลาจักหน่อยครับแต่ใส่เกลือไปแล้ว ฝาใส่หลายมันจะเข้มครับอ่า คนคนคน โอ้น่าแซ่บครับครับ อ๋อใส่ผักไปนะครับ ผักลงไป คนครับแซ่บครับ เด้อครับ กินก้อยลอยเลือดน้ำกันครับแซ่บโอ้ สีสันเป็นตาแซ่บครับ
ที่ไปหาไว้
แซ่บครับ อ๋อซีมมันครับ โอ้สุดยอดครับมาครับมากินลาบร่วมกันครับ แซ่บๆครับมาครับขอบคุณนะครับที่มาติดตามครับ